วันนี้นะครับคิดดีครับในห้องภาษาไทยนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะให้อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ วันนี้คนนี้ น้องเฟิร์สนะครับ เด็กหญิงพรใจนะครับ อันนี้เด็กหญิงใบหม่อนนะครับ วันนี้มาน้อยนะครับ วันนี้มาน้อยไม่ทราบว่าไปไหนตื่นสายกันมั้งเด็กๆของเรา คนนี้พี่พายนะครับ คนนี้พี่เพียวครับ เรียนอยู่อนุบาลบ้านม่วงนะครับคนนี้อนุบาลบ้านม่วงอ้าวเดี๋ยวจะเริ่มอ่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนอ่านนะครับ วันนี้แม่กบ นะครับหน้า เอาเริ่มครับ1 2 3
จอ อากอจักจอ อากอดักปอ อากอปะฟอ อากอฝะสอ อากอสะหอ อากอหักคอ อากอหัก ชอ อากอชัก ซอ อากอซักทอ อากอ ทักนอ อากอนักมอ อากอมะ พอ อากอพัก